ไปครับรถน้ำมัน โอ้ยรถน้ำมันดีเซลนะผมราคาถูกถูกนะผมตอนนี้แต่เสียงดังแล้วมีมลพิษนะครับผมแต่เทียบกับลิเธียมนะครับผมราคา เดี๋ยวนี้ก็ถูกนะ ยกโชว์เลย ขึ้นแรมเลยครับ ลูกค้าถามกันมามากใช่ไหมว่าขึ้นแรมได้ไหม นี่ แต่ตัวนี้มันจะไม่มีมันจะมีกำลังมอเตอร์ไอ้กำลังเครื่องยนต์อยู่นะแต่มันจะสู้ไม่ไหวเราต้องเหยียบเบรก แล้วถ้าใส่เบรกมือก็อยู่เลยนะครับผมถ้าขึ้นแรมอย่างนี้ ตัวนี้ตัว 2.5 2.5 ตันเครื่องK2 นะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิ รุ่น K2 เครื่องน่าจะ C490 นะครับผมตัวนี้ใช้น้ำมันดีเซลนะครับผมยกสูง 4 เมตร อย่างที่เห็นเลยนะครับ รหัสโมเดลครับ CPCD25 นะครับผม Q22 K2 2,500 กิโล 39 กิโลวัตต์นะครับ 2.5 ตันแต่น้ำหนักตัวมันเกือบ 4 ตันเลยนะ 3.8 3.9 เลยครับ งาก็ใส่มาเมตร 20 ตัวนี้ไม่มี side shift แต่ราคาถูกมาก อยากให้ลูกค้าดูไว้เลยครับ นี่ ยางตันครับ ข้างหน้ายางตัน ข้างหลังก็ตันนะครับผมขึ้น ramp อย่างนี้ได้ ลูกค้าต้องการถ้าสมมุติไปตักของจากคอนเทนเนอร์นะครับผมขึ้น ramp อย่างนี้แล้ว ต้องการที่จะเขาเรียกอะไรนะ เข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้อะก็ สั่งเสาที่มันเป็น 3 เมตร แล้วมี ตัว ZSM ตัวฟูฟรีอยู่ตรงกลางด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะใช้ได้เลย จบไปเนาะ เดี๋ยวผมขับลงข้างล่าง และเดี๋ยวรีวิวข้างล่างต่อ นะครับผม Multi-X เรานะครับผมมีอยู่2สาขานะฮะตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการสาขาบางนาตราดกม.18 ติดริมถนนเลยนะครับผม ติดริมถนนลูกค้าจะเห็นชัดเจนมากจะมีป้าย Heli ข้างบนใหญ่โตมาก เพราะ Multi-X X กับ Heli นะครับผม Heli ของเรานั่นเองตัวนี้จะตัว4 เมตร ปื๊ด นี่ครับผมก็การรีวิวเจ้าตัว Heli อย่างนี้ ลูกค้ามาลองขับลอง test ลองโชว์ลองอะไรได้เลยครับ จะได้พอใจก่อนที่จะซื้อ และคุ้มค่าเงินที่จะเสียไปนะครับผม โอเค จบแล้วครับผม